สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Art ก็จะมาพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอัปเดตนะครับที่ Art ได้ปลูกหญ้าไทเปนะครับ ตอนนี้นะครับหญ้าไทเปของเรานะครับก็กำลังที่จะ แน่นหนาแล้วนะครับทุกคน นะครับ เนี่ยเป็นหญ้าที่เราไม่ต้องเป็นภาระในเรื่องของการตัดหญ้านะครับทุกคน เพราะว่าหญ้าไทเปเนี่ยนะครับเขาก็จะเลื้อยนะครับ ราบติดกับ พื้นเลยนะครับแล้วก็ใบของเขาก็จะไม่ยาวนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องตัดหญ้าบ่อยๆนะครับลดภาระในเรื่องของการตัดหญ้าไปเลยนะครับสำหรับหญ้าไทเปนะฮะทุกคน นี่นะครับแต่ว่าเราก็จะต้องมีการรดน้ำนะครับวันละ1ครั้งถ้าเกิดว่าเขาติดแล้วนะฮะทุกคน นี่นะฮะ อันนี้ก็คือ Art ก็ทดลองในส่วนที่บริเวณตรงนี้นะครับวันนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับทุกคนก็มีลมโชยมานะครับเป็นระยะระยะนะครับซึ่งน่าจะเป็นลมหนาวนะฮะทุกคนแต่ว่าอากาศก็ยังไม่ได้หนาวเท่าที่ควรนะฮะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ก็ <laughs> สถานการณ์การปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็กำลังหึ่มๆกันอยู่เลยนะครับตอนนี้แต่ว่าบริเวณที่ Art อยู่นะครับ Art ก็จะอยู่ บริเวณ ในเขตตัวเมืองนะครับทุกคนก็อยู่ห่างไกลพอสมควรนะครับกับการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับแต่ตอนนี้ก็ ระแวงระแวงอยู่เหมือนกันนะครับว่าไม่รู้จะสถานการณ์จะ หยุดยิงอะไรกันตอนไหนนะครับทุกคนแต่ก็อยากที่จะให้มันจบเนาะ นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่จบเนี่ยมันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยนะครับก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับทหารของไทยเรานะครับที่ตอนนี้ก็ เสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของคนไทยของเรานะครับอยู่ที่บริเวณแนวชายแดนก็ บางท่านบางนายก็ได้สูญเสียชีวิตด้วยการสู้รบจากการปะทะกันระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชานะครับ ก็ถือว่า แสดงความเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนเนาะ เราก็ไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับในเมื่อเขารุกรานเรานะครับเราก็ต้องปกป้องอธิปไตยของเราให้อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อให้พวกเราทุกคนได้อยู่ อย่างสงบนะครับ นี่นะครับทุกคนวันนี้ก็อากาศดีนะครับทุกคนต้นไม้ก็สวยงามเลยนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราแบบ ต้องเป็นภาระถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มีต้นไม้สูงๆแบบนี้นะครับทุกคนก็ จะต้องขยันในเรื่องของการกวาดใบไม้กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของหญ้าไทเปนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้อาจจะพาทุกคนนะครับเดินชมต้นไม้นะครับ ที่อาจได้ปลูกเนาะมาอัปเดตกันเนาะ สับปะรดสีก็กำลังสวยเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ สับปะรดสีนี่ก็เป็น ไม้ประดับ อีกตระกูลหนึ่งนะครับที่เหมาะแก่การ ปลูกประดับมากๆเลยนะครับ Art คิดว่า ต้นสับปะรดสีเนี่ยนะครับเขาเป็นไม้ประดับที่ปลูกง่ายนะครับ มีความทนทาน นะครับมีความทนทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับ Art ก็อยากที่จะแนะนำเลยนะครับสับปะรดสีเนี่ยปลูกง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เขาก็เป็นต้นไม้ที่ Art ก็คิดว่าเขาก็สวยนะครับถ้าเราปลูกแล้วมาประดับไว้ที่บ้านนะฮะ นี่นะครับ เราก็จะวางแบบนี้เลยนะครับมันก็อาจจะ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะการจัดสวนที่เลิศหรูอะไรมากมายนะครับทุกคนแต่ก็สามารถที่จะ ทำให้สวนของเราดูมีอะไรนะฮะทุกคนเนาะดูเป็นธรรมชาตินะครับอาจจะมีการจัดวางที่ไม่ได้เป็นระเบียบ อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แต่พอมาดูรวมๆ ก็ดูสวยงามดีนะฮะ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ย มีต้นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับวันนี้ก็แดดก็ค่อนข้างที่จะเหมาะแก่การซักเสื้อผ้าจังเลยเนาะแดดแรง <laughs> แต่อากาศก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับทุกคนเนาะอากาศเย็นๆนิดๆนะฮะ นี่นะครับ บ้านของเรานะครับเราก็สามารถที่จะทำพื้นที่บ้านของเรานะครับให้น่าอยู่เนาะน่าอยู่น่าอาศัยนะครับ มันก็อาจจะมีแหละเนาะในเรื่องของความแบบเขาเรียกว่าความที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับของการจัดวางนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะต้องมีบริเวณพื้นที่ที่มันดูแบบสะอาดสะอ้านนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้ว่าสะอาดสะอ้าน ทุกบริเวณนะครับแต่ก็ต้องมีบริเวณที่อย่างเช่นทางเดินอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยทางเดินก็จะต้องแบบโล่งโปร่งนะครับ เดินแล้วไม่สะดุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนเนาะแล้วก็บริเวณไหนที่มันเป็นบริเวณที่แบบว่า ดูรกๆก็ให้มันอยู่แบบรกๆแบบพื้นที่ของเขานะฮะให้มันอยู่ในบริเวณมีกรอบ อยู่เฉพาะบริเวณของเขานะฮะทุกคน เนี่ยนะครับ ก็สวยงามนะครับถ้าเกิดว่าเราเอา ไม้ดอกไม้ประดับนะครับมา รวมๆกันแบบนี้นะครับเขาก็จะโชว์ใบ นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละสายพันธุ์นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นพราวมณีนะครับทุกคน บริเวณตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะครับไม้ประดับอยู่หลายๆชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นพราวมณีเอ่ยนะครับแล้วก็อีพีด่างขาวเอ่ยนะฮะ นี่อีพีด่างขาวก็ด่างสวยดีนะครับทุกคนแล้วก็ กอริออซัมนะครับ ทุกคนดูสิครับกอริออซัมเนี่ยนะครับเขาเป็น ต้นไม้ที่สวยนะครับทุกคนเนี่ยใบใหญ่มากเนี่ยใบใหญ่มากนะครับดูสินะครับลายเขาก็ชัดเจนนะครับ ทุกคนกอริออซัม pink black นะครับทุกคนกระดูกของเขาก็จะค่อนข้างชัดเจนแบบนี้นะครับ ถ้าเขาได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะฮะใบของเขาก็จะใหญ่ชู ออกมาแบบนี้ได้สวยงามมากเลยนะครับ ทุกคนนี่นะฮะ มีทั้งบีโกเนียนะครับ <laughs> ส่วนต้นกล้วยอาร์ตก็ ยังไม่ได้ตัดเขาเลยนะครับ ทุกคนส่วนต้นกล้วยก็ยังไม่ได้ตัดเขา เพราะว่าเอาไว้ให้เขาเป็น ร่มนะครับ เพื่อที่จะบัง ต้นไม้ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าต้นไม้ ตระกูล ฟิโลหรือเอนโทเรียมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะหรือแม้แต่กระทั่งบิโกเนียอะไรพวกนี้นะครับทุกคนเขาก็จะต้องการแสงที่รำไรนะครับ ไม่สามารถที่จะอยู่ในแดดที่เป็นแดด 100% ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาร์ตก็จะปลูกต้นเนี่ยจะมีต้นกล้วยคอยบังแดดให้อยู่นะครับ เขาก็จะสวยงามแต่ถ้าเกิดว่าเราให้เขาแบบ อยู่กลางแดดที่มันแบบจัดๆนะครับ ใบของเขาก็จะเสียหาย แล้วก็จะทำให้ใบของเขาไม่สวยนะฮะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นการจัดบ้านนะครับ การจัด สวนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ตามใจของเราเลยนะฮะตามใจของเราเลยเนี่ยนะครับ ต้นไม้ก็จะปกคลุมแบบนี้เลยนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าโอ้การมีต้นไม้ใหญ่นี่มันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนก็จะบอกว่ามันอาจจะอันตรายหรือเปล่านะครับ แต่เราก็คอยตัดกิ่งของเขาให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ให้เขาแบบ ต้นสูงจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขา มองดูแล้วมันสูงจนเกินไปเนี่ยเราก็ตัดให้เขาแบบเตี้ยๆนะครับ เพื่อเป็นร่มเงานะครับ แล้วก็การปลูกต้นไม้แบบนี้เราก็จะไม่ปล่อยให้ข้างบนเนี่ยมันแน่นหนาจนเกินไปนะครับ ให้เขาได้มีแสง นะครับเล็ดลอดลงมา สู่พื้นข้างล่างได้ด้วยนะครับ เพราะว่าต้นไม้นะครับ ต่อให้ต้นไม้บางต้นที่เป็นต้นไม้ที่ ไม่ได้ต้องการแสงแดดมาก แต่เขาก็ยังต้องการแสงแดดอยู่นะครับ ทุกคนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปลูกต้นไม้แล้วเขาไม่ได้รับแสงเลยนะครับ ต้นไม้เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะฮะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นโพเจ็ดสีนะครับ โพเจ็ดสีนี่ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นใบใหญ่แล้วก็กวาดง่ายนะครับ ทุกคนแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ อาร์ตก็มีความชื่นชอบนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมพื้นที่ข้างล่างนะครับ ทุกคนเราก็จะต้องแบบโล่งโปร่งสบายแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนโล่งโปร่งแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้สวนของเราเนี่ยมันน่าเดินน่าชื่นชมมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่อาร์ตขยายพันธุ์เอาไว้นะครับ ทุกคนเนี่ย บริเวณที่ บน เตียงไม้ไผ่อันนี้นะครับทุกคน ก็จะมีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้น กวักพระพรหมนะครับน่าจะเป็นกวักพระพรหมอินโดนะครับ ทุกคนก็จะมีลายค่อนข้างที่จะเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ลายเขาสวยดีนะครับ ทุกคนเนี่ย อาร์ตก็ขยายไว้ได้หลายต้นเลย5ต้นนะครับแต่อันนี้ก็เป็นกวักพระพรหม กวักพระพรหมจริงๆแล้วมันเป็นกวักพระพรหมด่างเหลืองนะครับ ทุกคนแต่ว่าอันนี้มันหลุดด่างไปแล้วนะฮะ แต่ก็คอยมาลุ้นดูกันว่าถ้าเขาแตกหน่อออกมาเนี่ยเขาจะด่างหรือเปล่านะครับ ทุกคน อันนี้อาร์ตก็ขยายพันธุ์ไว้เหมือนกันนะครับกอริออซัมนะครับ อันนี้เป็นกอริออซัมแบบ ธรรมดานะครับ ทุกคนก้านเหลี่ยมนะครับ ลายเขาก็จะไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่าถ้าเป็นกอริออซัม black pink pink black อย่างเงี้ยนะครับ ลายเขาจะชัดเจนนะครับ แต่เขาก็ เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้กอริออซัมที่แบบธรรมดานะฮะก้านเหลี่ยมนะครับ แต่อันนี้ black pink เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันเราจะเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับว่า black pink เนี่ย เขาจะลายค่อนข้างชัดนะครับ อันนี้ก็ฟิโลมะละกอนะครับ ทุกคนด่างเหลืองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไวโอลีนดูสิครับ อันนี้ก็ หลุดด่างเป็นเผือกไปแล้วนะครับ บางใบก็จะด่างเหลืองสวยเลยนะฮะทุกคน อันนี้ก็เป็นพลูแอปเปิล นะครับพลูแอปเปิลนี่ก็สวยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาได้เลื้อยขึ้นเสาหลักนะครับ ใบเขาก็จะใหญ่สวยงามมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นอัลโบนะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ เป็นโชคเก้าชั้นที่อาร์ตเพาะเองนะครับ อันนี้ก็ Diamond Red นะครับทุกคน Diamond Red เนี่ยก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเขาก็กัดสีแล้วนะเนี่ย กัดสีออกเป็นสี แดงแต่ออกเป็นสีออกม่วงๆหน่อยแต่จริงๆแล้วนะครับ Diamond Red เนี่ยเขาจะมีสีแบบแดงแป๊ดเลยนะฮะทุกคนถ้าเกิดว่าเขาโตเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ นี่นะฮะ เป็นผลงานที่อาร์ตซื้อมาเพาะเองนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นฟิโลก้านส้มนะครับ แต่เป็นฟิโลก้านส้ม เขียวนะครับ ต้นโตมากนะฮะ แต่อาร์ตชอบมุมนี้ที่สุด เป็นมุมที่มองดูแล้วมันเป็นแบบ เหมือนเป็นสไตล์คาเฟ่เลยนะฮะทุกคน สวยงามมากนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างว่างนะครับ ค่อนข้างว่าง ก็เลยได้มาอัปเดตสวน นะครับสวนที่ Art จัดเองนะครับทุกคนอันนี้ tree fern นะครับ tree fern นี่ก็กำลังสวยเลยนะครับทุกคนเนี่ยเนาะ แบบว่าถ้าเกิดว่าเราเอามาปลูกเนี่ยมันก็เหมือนที่แบบว่าอยู่กับสวนอยู่กับแบบบริเวณป่าที่แบบมีน้ำตก แล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเฟิร์นมหัสดำนะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า tree fern นะฮะทุกคนก็สวยงามมากเลยเนาะอยู่แบบเนี้ย นะฮะ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ นี่นะครับเป็นกล้วยไม้ช้างแดงนะครับ Art ก็ได้มา2ต้นนะครับตอนนี้ก็กำลังออกดอกแล้วนะครับทุกคนแต่ยังไม่เห็นดอกของเขาเลยว่าดอกของเขาจะมีสีแดงเหมือนในที่เขารีวิวหรือเปล่านะครับปลูกง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ยกล้วยไม้ช้างแดงนะครับ กล้วยไม้ช้างแดงยักษ์นะครับทุกคนเนี่ย เขาตัดมา2ยอดนะครับแล้ว Art ก็มาลงปลูกก็ปลูกง่ายๆนะครับลองไปย้อนดูคลิปดูนะครับ Art บอกวิธีการปลูกกล้วยไม้ช้างแดงแล้วนะครับ เนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยรากของเขาก็จะพุ่งมาแบบนี้เลย นะฮะ นี่นะครับก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าปลูกนะครับอยู่เขาทนแดดมากนะครับเขาทนแดดมากแดด 100% เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาแบบดูแลต้นไม้นะครับปลูกทิ้งปลูกขว้างนานๆรดน้ำทีอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคน นี่นะครับช้างแดงนะครับ เดี๋ยว Art พาไปดูนะครับต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ Art ชอบนะครับจริงๆก็ชอบทุกต้นเนาะ นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นฟิโลก้านส้มด่างนะครับทุกคนโอ้โห ดูสิครับลายสวยมากนะครับด่างแล้วก็กำลัง มีแตกใบมาใหม่และแตกยอดมาใหม่อีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าเขาจะด่างหรือเปล่านะครับก็น่าจะด่างนะครับเพราะว่าเชื้อของเขาค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับฟิโลก้านส้มด่างนะครับก็ได้มาราคาก็ไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็เป็น โชคเก้าชั้นนะครับ โชคเก้าชั้นต้นนี้นะครับ เป็นตัวไอนะครับทุกคนซึ่งอาจได้มาจาก สวนหนุ่มในไร่ นะครับเนี่ย ใบเขาสวยมากเลยนะครับซึ่งอาร์ตก็ไม่ได้มีโรงเรือนนะไม่ได้มีโรงเรือนก็จะทำให้ใบของเขาเนี่ยอาจจะก้านของเขาอาจจะยืดมานิดนึงนะครับเพราะว่าอาร์ตไว้ใต้หลังคาบ้านนะครับทุกคนแต่จริงๆแล้ว เราควรที่จะมีโรงเรือนนะครับก็จะทำให้ต้นโชคเก้าชั้นเนี่ยเขาก็จะรักษาฟอร์มนะครับเขาก็อาจจะมีก้านที่จะไม่ได้ยืดแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเขาในโรงเรือนนะฮะทุกคน นี่นะครับ นี่ก็ เป็นลายที่สวยเหมือนกันนะครับทุกคน ส่วนอันนี้ นะครับ ส่วน โชคเก้าชั้นต้นนี้ก็อาจได้มาจากสวน ลีลาไทยนะครับนี่สวนลีลาไทยนะครับ น่าจะมีเป็น ตัว เขียนเอาไว้อยู่นะครับ นี่ เป็นพลอยนะครับ GSS นะครับทุกคน เขียนชื่อเขานะครับ อันนี้ก็เป็นสวนลีลาไทยเหมือนกันนะครับ เป็น J5 กับ นี่นะครับเขาบริดกันนะฮะทุกคน ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่สวยเหมือนกันนะครับ ทุกคนเนี่ย นะครับก็มีหลายต้นครับสำหรับโชคเก้าชั้นนะครับ ทุกคน สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะครับ ที่มีต้นไม้หลากหลายชนิด โอ้โห ดูสิครับทุกคน <laughs> ที่มันขาดไปอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ทุกคนหนอนกิน นะครับ ทุกคนเนี่ยหนอนลงช่วงนี้ผีเสื้อบินว่อนเลย นะครับ เนี่ยก็เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ ในเรื่องของหนอนเนาะก็ต้องทำใจนะครับ ต้องคอยดูแลนะครับ นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ อันนี้ก็คือ บุษราคำ นะครับ บุษราคำ ฟูมินนะครับ ทุกคนกำลังสวยเลย อันนี้ก็เป็นบุษราคำด่างเหลืองนะฮะ ด่างเหลืองก็อาจก็มีหลายต้นนะครับ ทุกคนเนี่ย กำลังงามเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็น เสน่ห์จันทร์ป่าด่าง นะครับ เสน่ห์จันทร์ อาร์ตก็ไม่ค่อยจำชื่อนะครับ ทุกคนแต่เห็นมันสวยดีก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ทุกคนเพื่อนๆรู้จักชื่อก็ คอมเมนต์บอกทักอาร์ตบ้างก็ได้นะครับ ทุกคนเนาะเพราะว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องชื่อของต้นไม้ในแต่ละชนิดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ บางทีก็เห็นว่าสวยก็เอฟเข้ามาในบ้านนะครับ ทุกคนเป็นคนที่ชอบต้นไม้เนาะแต่ว่าบางครั้งบางทีชื่อเขาก็ <laughs> มันหลายพันหลายตระกูลเหลือเกินเพราะว่าอาร์ตเนี่ยเป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็ไม่ได้ว่าชอบแค่สายพันธุ์เดียวนะครับ เห็นต้นไหนสวยนะครับ อาร์ตก็เอามาปลูกนะครับ ทุกคน เนาะบางทีก็ลืมชื่อไปละ นะครับ บางทีลืมชื่อเราก็ไปค้นหาชื่อของเขามาใหม่นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์ เป็นเสน่ห์จันทร์ ป่านี่แหละครับเสน่ห์จันทร์ป่าที่เป็น ด่างเหลืองแบบนี้นะครับ ทุกคน แต่อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างนะครับ ทุกคนอันนี้ดำด่างแน่ๆแหละนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวก็สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น EVNCI นะครับเป็นตระกูลฟิโลนะครับเนี่ยเราก็มาปลูกรวมๆกันแบบนี้นะครับทุกคน นี่ทุกคนดูชะพลูด่าง ชะพลูด่างก็สวยนะครับ สามารถกินได้ด้วยนะฮะทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับ ที่ Art ปลูกเองนะครับ เพาะเองปลูกเองเลยเนี่ยกำลังออกดอกเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน นี่ก็เป็นโชคเก้าชั้นที่ Art เพาะเองอะไรเองนะครับ ก็ไม่ได้ว่ารอดทุกต้นนะครับ บางต้นก็ตุยไปเหมือนกันนะครับ ทุกคน เนี่ย พอเจอน้ำเยอะๆก็ตุยนะครับ แล้วเป็น โดยเฉพาะช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูแบบ ฤดูหนาวเนาะ เวลารดน้ำไปก็แห้งเร็ว เวลาเราลืมรดไปสักวันสองวัน นะครับ ก็แห้งมากเลย เวลาเรารดบ่อยๆก็ ทำให้เขาเน่าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนก็ปลูกยากเหมือนกันเนาะ นะครับ ทุกคน แล้วก็คือเราไม่ได้มี โรงเรือนไม่ได้อยู่ใต้สแลนนะครับ มันก็จะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ การรักษาระดับความชื้นความอะไรแบบนี้นะครับ มันก็รักษาไม่ค่อยได้เหมือนต้นไม้ที่อยู่ที่สแลนนะครับ ที่เขาจะต้องมีแบบบรรยากาศที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อากาศที่คงที่นะครับ ทุกคน อันนี้ พอเจอร่มนะครับ ไอ้น้ำที่เรารดไป นะครับ เขาก็มีความชื้นสูงนะครับ แต่เวลาที่เราลืมรดไปสักวันหนึ่งสองวันแห้ง แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้รับแดดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้แบบต้น แบบปรับต่อสภาพอากาศค่อนข้างที่จะได้ไม่ค่อยดีนะครับ เขาก็ตุยไปนะครับ แต่บางต้นที่เขามีความแข็งแรงเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะฮะทุกคน และใบก็จะยืดนะครับ เพราะว่าเขาก็เอนหาแสงเนาะ แสงอยู่ตรงไหนเขาก็เอนไปตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีสแลนนะฮะ แสงขึ้นทางไหนเวลาไหนเขาก็เอนไปทางนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ต้นไม้ของเราอาจจะไม่ค่อยสวย แต่เราก็ปลูกแบบธรรมชาติเนาะ นะครับ นี่พอส่องไปตรงนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับทุกคน นี่นะครับซันโตโซมาก็ลายดีดี อันนี้เป็นซันโตโซมานะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเดินชมสวนที่บ้านนะครับ ทุกคนนี่นะครับ มีหอมแดงกระเทียมมาขายด้วยนะครับ แบบเรียวๆมาก ไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะครับ บางทีเราก็อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ อันนี้แบบเรียวๆเนาะ เราไม่ได้มีสคริปต์มาอ่านอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ บางครั้งบางทีอย่างเช่น ลงคลิปครั้งที่แล้วนะครับ Art ก็พูดว่าวันนี้เป็นวันที่สิ้นเดือนพอดีนะครับ วันที่ 31 พฤศจิกายน <laughs> เดือนพฤศจิกายนมันมีแค่ 30 วันนะครับ เนี่ยด้วยความที่แบบเราพูดไปแล้วเราไม่ได้คิด นะครับ ทุกคน เราแบบเรียวๆเนาะ เราพูดไปแบบว่าไม่ได้คิดพอมาย้อนฟังทีหลัง เอ้ย เราพูดผิดนี่หว่าจริงๆแล้วพฤศจิกายนคำว่ายนมันต้องมีแค่ 30 วันนะครับทุกคน เนาะก็อย่าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ มา ดราม่ากันเลยบางทีคนเราพูดไปแล้วมันเผลอพูดไงเผลอพูดโดยไม่ทันได้คิดไงเพราะว่าเราแบบพูดแบบสดๆไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะฮะ บางทีมันก็อุ๊ยพอไปฟังปุ๊บเราก็สะดุ้งเราพูดผิดนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนก็แบบฟังแบบเรียวๆเนาะ นะครับ นี่นะครับ ชอบมากเลยนะครับอยู่บ้านได้ทั้งวันถ้าเป็นวันหยุดนะครับทุกคน ครับก็ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาชม ธรรมชาติหน้าบ้านของเรานะครับหน้าบ้านของ Art นะครับเพื่อว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับได้จัดสวนที่บ้านนะครับบ้านของเราจะน่าอยู่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับที่จะเนรมิตสวนแบบไหนนะครับให้เราได้มีสวนที่ ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเราอยากที่จะเดินดูเดินชมต้นไม้นะครับบางคนมีบ้านสวยๆนะครับแต่ว่าไม่รู้จักจัดเลยนะครับมันก็ไม่น่าอยู่นะครับบางคนมีบ้านแบบไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับเป็นบ้านไม้บ้านสังกะสีแต่ถ้าเกิดว่ารู้จักทำความสะอาดนะครับจัดบ้านได้สวยงามก็น่าอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่จำเป็นว่าใครจะมีบ้านใหญ่ บ้านเล็กนะครับบ้านใหญ่ไม่จัดก็ไม่น่าอยู่แต่บ้านเล็กจัดดูดีก็น่าอยู่นะครับทุกคนเนาะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะ นะครับ ดูแล สวนที่บ้านของเรานะครับให้น่าอยู่นะครับเราจะได้มี ความสุขในแต่ละวันนะครับแล้วก็ลดในเรื่องของการที่จะออกไปเที่ยวนอกบ้าน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วอยู่บ้านเราเราก็มีความสุขดีเนาะมีธรรมชาติมีสวน สไตล์คาเฟ่ เหมือนกันนะฮะ <laughs> นะครับก็บ๊ายบายนะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับช่องนี้เป็นช่องที่นำเสนอสวนที่บ้านของเรามีต้นไม้อะไรที่อัปเดตเข้ามานะครับหรือเรามีการจัดมุมจัดสวนแบบไหนที่บ้านของ Art Art ก็จะลงเนาะบางคนก็บอกว่าอ๋ออาร์ตก็ลงแต่เดิมๆลงแต่เดิมๆก็ Art ก็ไม่ได้ไปลงอะไรนะครับช่องนี้เป็นช่องที่แบบว่าจัดสวนจัดอะไรที่บ้านของ Art เองนะครับ Art ก็จะถ่ายอัปเดตแค่สวนที่บ้านของเรานะฮะทุกคนนะครับครับก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับ